สวัสดีครับวันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวยกล้อในเมืองสารคามครับ เออก็มีส้มตำมีข้าวกะเพราด้วย เปิดตั้งแต่เวลาแปดโมงถึงสิบเจ็ดนาฬิกาครับ นี่ครับในเมืองสารคาม จังหวัดมหาสารคามครับแถวนี้อ่าเป็นทางไป ทางอำเภอบรบือ สามารถลัดไปทางร้อยเอ็ดได้ครับร้อยเอ็ดก็ประมาณสามสิบแปดกิโล ไปยโสธรก็ได้ครับจังหวัดยโสธรก็ร้อยห้ากิโลนี่แหละขึ้นไปทางนี้เลยนี่ครับอ่า นี่ก็อยู่ในเมืองมหาสารคามครับจังหวัดมหาสารคามเนี่ยพามาลองซื้อกินก๋วยเตี๋ยวยกล้อดูนะครับบรรยากาศหน้าร้าน นะครับ ติดถนนเลยนะครับเนี่ย เฮ้ยครับผม <laughs> ผมผมไป แล้วสิไอ เอฟ ซี พาไปเที่ยวอร่อยเยอะเลย ครับโอ้ครับขอครับขอบคุณครับพี่ <laughs> ครับครับ นี่ครับบรรยากาศหน้าร้านครับบรรยากาศหน้าร้าน เดี๋ยวเดินเข้าไปเลย เข้าไปดู คนก็เพิ่งเข้ามากินกัน นิดนึง เขาเพิ่งออกไปครับ มากินกับน้องบุ๊กบิ๊ก คนเดิม พาเลี้ยงวันนี้เห็นไหม สวัสดีท่านผู้ชม น้องบุ๊กบิ๊กพามาเลี้ยงวันนี้วันนี้จะพาไปเที่ยวที่ไหนรอติดตามครับวันนี้ อ่ะมาดูผักครับ
ถ้าต้องหมองงามๆนะพี่
บรรยากาศ อ๋อเลยครับ
นึกออกแล้ว
โอ้
เดี๋ยวไปค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเขาก็ตามป้ายเลยครับนี่ครับก๋วยเตี๋ยวเขา ตามป้ายเลยมาดูเนี่ย ครับ
ลูกซ้ายข่อยกับ
ผมเอา
ผัวข่อยมักเจ้า
บอกครับ โอ้แสดงว่าเบิ้งช่องผมเหมือนกันตัวเนี่ย
เบิ้งครับเบิ้งอยู่ครับ
ที่โอ้คือแน่นอนเนาะ
เดี๋ยวนี้เขากำลังเบิ่งเจ้าอยู่เขาบ่อยู่
บอกครับที่
ข่อยโทรบอกไงข่อยโทรบอกว่านายอันมาแล้วเด้อพะนะเอากำลังนั่งเบิ่งนายอันอยู่นี่ว่า
ครับผมโอ้ที่ อ๋อ เออ เออมีเส้นเล็กของผมครับ เนี่ยป้ายราคา บรรยากาศในร้าน อันนี้ก็จะมีไอ้นั่นอยู่นะครับ อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ค้าเขาเขามีส้มตำนะครับดูแม่ค้าทำส้มตำตำป่าหรือตำอะไรครับนี่ตำยังครับนี่
ตำป้าล่ะเจ้ากินตำป้าดีเนาะ
โอ้ ว่าแม่ค้ารู้จักผมก็แม่ค้ารู้จักผมก็ว่าจะเอาตำป่าให้กินดู โอ้เบิ่งอยู่บ้านเห็นผมกินตำป่าวะติ
เห็นกินตำป้าดี
มันก็กินแล้วเด็กหน่อยเขาซื้อไปไหมครับตามจริงบางเที่ยผมก็ บ่ได้สั่งเด้แต่ว่าเด็กหน่อยเขาซื้อมา เอฟ ซี เขาไปเยี่ยมไปยามไหมครับ เปลี่ยนน้ำผมก็เลยซื้อไป โอ้ อันนี้ขอชมแม่ค้าหน่อยครับแม่ค้าหน้าตาสวยมาก <laughs> เออ
น้อยแล้ว ร้อยแล้ว ร้อยแล้ว
เออ
ไปกินฟรีละเจ้ามัน
ครับ แม่ค้าคนสวยครับวันนี้มาดูว่าส้มตำจะอร่อยแค่ไหนเพราะว่ายังไม่เคยมากินในร้านก๋วยเตี๋ยวลากล้อเนี่ย ซื้อร้านก๋วยเตี๋ยวยกล้อลากล้อครับ
แต่กี่เป็นลากแต่นี่เป็นยก
อ๋อก๋วยเตี๋ยวยกล้อเปลี่ยนชื่อแล้วก่อนนี้เป็นชื่อลากล้อ อืม เอฟ ซี กับส่วนไปเที่ยวอันนี้ก็มาตลอดเยอะเต้นี่ก็เลย
อืม
ขี่รถกระบะมาหาผมอยู่บ้านนี่ ว่าสิไปเที่ยวตลาดในตลาดในบ่เปิดบัดนี้ที่สารคามมันแค่นี้เปิด
เสาร์อาทิตย์
เนี่ยเขาว่าเปิดเสาร์อาทิตย์ก็เลยได้ขึ้นไปร้อยเอ็ดจะไป นั่นตัว หน้าตาหน้ารับประทาน
ค่ะ
<laughs> ส้มตำครับโอเคครับ ครับ <coughs>
อืมพ่อของลูกนะผมเดิน